Affiliate Marketing ที่น่าสนใจในปี 2023 เขามีค่ายไหนกันบ้างนะคะ ค่ายที่ 3 TikTok Shop ตามมาติดๆนะคะ ก็เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับคอนเทนต์สั้นๆนะคะ ที่บูมมากๆเลยในประเทศไทย ให้เข้าไปเลือกตรง Manage Account นะคะ ตามที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ แล้วก็ให้เลือกตัว Affiliate ที่เป็น TikTok นะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมีตัวเนื้อหาต่างๆ มาให้เราอ่าน Agoda ค่ะ Agoda เขาทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเขานิดนึงค่ะก็ Agoda เขาก็มีโปรแกรมคล้ายกันนะคะ ให้เราเข้าไปเลือกในหน้าเว็บของเขานะคะ ที่เป็น partners นะคะ agoda.com ค่ะ Canva Affiliate นะคะ Canva เขาทำยังไงฝั่งของ Canva นะคะเขาก็จะมีสำหรับดีไซเนอร์ที่เป็น influencer กับฝั่งที่เป็นเหล่า educator นะคะ creator
Fall trends, follow this trend world technologies.
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนุ่นนี่วรินทร์ธารจรัสสิริกุลชัยนะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการ ฟอลเทรนด์ นะคะ ซึ่งเป็นรายการที่จะมาอัปเดตเทรนด์แล้วก็เทคโนโลยีระดับโลกกันนะคะสำหรับใน EP นี้ครูนุ่นนี่หยิบยกในเรื่องของเทรนด์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Marketing ซึ่งเป็นตัว Marketing ที่เราสามารถที่จะหารายได้ง่ายๆนะคะ โดยเป็นอาชีพที่ 2 ที่ 3 ของเราได้เลย หรือที่เรียกว่า Affiliate Marketing นั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า Affiliate Marketing ที่น่าสนใจในปี 2023 เขามีค่ายไหนกันบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยได้ยินคำว่า Affiliate Marketing เลยวันนี้คุณนุนี่มาอธิบายให้นิดนึงนะคะ Affiliate Marketing เป็นลักษณะในการหารายได้นะคะ หรือที่เรียกว่าเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะ และผู้ที่จะสร้างสรรค์คอนเทนต์หรือที่เรียกว่า Creator มาจับมือร่วมกันค่ะ โดยเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะ เขาจะมีสินค้าหรือบริการของเขาหรือ service บางอย่างที่อยากที่จะให้เหล่า creator หรือคนผลิตคอนเทนต์นะคะ หยิบยกสินค้าของเขาหรือแพลตฟอร์มของเขาไปนำเสนอในรูปแบบต่างๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของการขายสินค้านะคะ หรือว่ารีวิวเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มให้กับเขานะคะ แล้วเขาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เรานะคะ ในรูปแบบของคอมมิชชั่นค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะของการทำการตลาดแบบ win-win นะคะ เจ้าของแพลตฟอร์มหรือสินค้าเขาก็สามารถที่จะมีคนที่ช่วยขายและผลิตคอนเทนต์นะคะ เขาก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เรา เขาก็จะลดต้นทุนในส่วนของการผลิตคอนเทนต์หรือหาคนขายไปในส่วนนี้ หรือประหยัดค่าโฆษณาในการยิง ad ไปโดย channel ที่จะโปรโมทก็มักจะเป็น channel ของเหล่าครีเอเตอร์นั่นเอง หรือบางครั้งก็อาจจะใช้บน channel เขานี่แหละ แต่ลดต้นทุนในการผลิตคอนเทนต์ของเขานั่นเองนะคะ ส่วนในรูปแบบของคนที่เป็นเหล่าครีเอเตอร์นะคะ ก็จะมีในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นที่เพิ่มขึ้นมานะคะ บางครั้งเราใช้สินค้าหรือบริการเหล่านั้นอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้รับเงินตอบแทนนะคะ แต่ถ้าเรานะคะไปเลือกโปรแกรมที่เป็น Affiliate Marketing นะคะ เราสามารถที่จะได้คอมมิชชั่นในส่วนนั้นนะคะ ก็เป็นรูปแบบการทำ Affiliate Marketing ที่มีมายาวนานแล้ว ดังนั้นวันนี้คุณนุ่นนี่จะมาอัปเดตเทรนด์นิดนึงนะคะ ลักษณะการดันยอดขายสร้างรายได้แบบ win-win มีค่ายไหนบ้างที่น่าสนใจในปี 2023 นี้นะคะ เราไปดูที่ค่ายแรกกันดีกว่านะคะ ค่ายแรกก็คือแบรนด์ Shopee นั่นเองค่ะ Shopee เป็นแบรนด์แพลตฟอร์มเกี่ยวกับ e-commerce ในการซื้อขายของออนไลน์ คิดว่าหลาย ๆ ท่านที่ดูคลิปของคุณนุ่นนี่เนี่ย น่าจะมีประสบการณ์ในการที่จะซื้อสินค้าผ่าน Shopee บ้างแล้วนะคะ และแน่นอนตามมาติด ๆ ก็คือค่าย Lazada นั่นเองนะคะ ก็เป็นแพลตฟอร์มคู่แข่งกันเลยกับ Shopee ในการขายพวกสินค้าออนไลน์นะคะ 2 แพลตฟอร์มนี้ค่ะ เขามีลักษณะการทำ Affiliate Marketing ที่เหมือนกันค่ะ ก็คือว่าให้เรานะคะไปหยิบสินค้านะคะ แล้วก็มาทำการรีวิวนะคะ หรือขายสินค้าบนแพลตฟอร์มของเขา ค่ายที่ 3 TikTok Shop ตามมาติดๆนะคะ ก็เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับคอนเทนต์สั้นๆนะคะ ที่บูมมากๆเลยในประเทศไทย ตอนนี้ TikTok เขาก็เปิดให้ขายสินค้าบน TikTok ได้แล้วนะคะ แล้วก็เปิดลักษณะ Affiliate Marketing ให้คนที่สนใจนะคะ ที่อยากจะขายสินค้านะคะ เอาตัวลิงก์นะคะจาก TikTok Shop ร้านค้าที่คุณเลือกมาปักไว้ฟรีๆได้เลย แล้วคุณก็ทำคอนเทนต์แนะนำสินค้าตัวนั้นที่คุณมาปักลิงก์ไว้ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นค่ะ ก็บูมมากๆนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายใน TikTok Shop ตัวนี้นะคะ ค่ายที่ 4 ค่ะ จะเป็นสายท่องเที่ยวรีวิวโรงแรมนะคะ ก็จะมีตัว Agoda ค่ะ Agoda เขาก็มีตัวโปรแกรม Affiliate Marketing เช่นกันนะคะ 5 ค่ะ เป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ที่มีมานานแล้วนะคะ ก็คือ Priceza นั่นเองนะคะ แล้วก็ 6 ค่ะ สายคอนเทนต์นะคะ ต้องรู้จักตัวนี้ค่ะ คุณนุนี่พูดถึงบ่อยมากนะคะ ก็คือตัวแอปพลิเคชันโปรแกรม Canva ค่ะ ก็จะเป็นพวกงานสายกราฟิก งาน artwork ต่างๆนะคะ หรือว่าดีไซน์เว็บไซต์ต่างๆเนี่ย Canva ก็มี Affiliate Marketing เช่นกันนะคะ 6 ค่ะ เป็น Asset Trade นะคะ อันนี้เป็นพวกสายเทรดนะคะ ก็จะมีตัวโปรแกรมตัวนี้เช่นกันนะคะ มีโปรแกรมในการที่จะให้เหล่าครีเอเตอร์นะคะ มาหารายได้จากเขาค่ะ และสุดท้ายค่ะคือ Involve Asia นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอะไอเดียไม่ออกว่าเราจะหาเงินยังไงนะคะ ก็ลองเข้าไปเล่นโปรแกรม Affiliate Marketing 8 ค่ายนี้ได้เลย แต่จริงๆแล้วนะคะ โปรแกรมลักษณะที่เป็น Affiliate Marketing นั้นอะมีมากมายในท้องตลาดนะคะ ซึ่งถ้าคุณกำลังหารายได้พิเศษนะคะ ลองใช้เรื่องของการทำ Affiliate Marketing ดูก็จะเพิ่มรายได้ให้คุณเช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณนุนนี่มาหยิบยกให้ฟังสักนิดหนึ่งสำหรับวิธีการที่เราจะเข้าไปสมัครนะคะ Affiliate Marketing ของแต่ละค่ายกัน ค่ายแรกที่คุณนุนนี่จะยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวขึ้นสกรีนให้ดู ก็คือ Shopee นะคะ ก็คือให้เราเข้าไปที่หน้าตัวเว็บไซต์ของ Shopee เลยนะคะ เขาก็จะมีตัวที่เขียนว่าเป็น shopee.co.th แล้วก็ให้เราเข้าไปในเมนูหน้าที่เป็น Affiliate Program นั่นเองนะคะ ซึ่งในหน้านี้พอเราเข้าไปแล้วนะคะ เขาจะมีให้เราเลือกอยู่ 2 อย่างนะคะ ก็คือเป็น Influencer Program กับ Shopee Social Partner Program นะคะ ก็อยู่ที่ว่าตัวเราเองอะค่ะจะเลือกเป็นฝั่งไหนนะคะ ซึ่งถ้าเป็น Influencer คนที่มีโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ มีผู้ติดตามมากกว่า 10,000 follower นะคะ ส่วนในโปรแกรมที่เป็นสำหรับ Shopee Social Partner Program ก็เหมาะกับร้านค้านะคะ คนที่ขายของทั่วไปบน Shopee นั่นเองค่ะ เขาก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกอยู่ 2 แบบนะคะ คราวนี้เราสามารถที่จะกดเข้าไปเลือกตามลักษณะที่เป็นครีเอเตอร์ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็พอเรากดเข้าไปแล้ว มันก็จะมีเนื้อหาให้เราอ่านนะคะว่าขั้นตอนการสมัครเป็นยังไง เราได้รับค่าคอมมิชชั่นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีแคมเปญต่างๆในการจะแจ้งเราให้เราเข้าร่วมแคมเปญกับเขา ซึ่งขั้นตอนของเขานะคะ ก็เรียกได้ว่าเขาก็เขียนละเอียดอธิบายละเอียดเลย เริ่มตั้งแต่การ register นะคะ เข้าไปทำอะไรบ้าง สิทธิพิเศษได้อะไรบ้างนะคะ แล้วค่าคอมมิชชั่นของแพลตฟอร์มนี้ก็ได้ถึง 28% เลยนะคะ เรียกได้ว่าเยอะอยู่นะคะ อย่างเช่นว่าสินค้าราคา 100 บาท คุณจะได้รับ 28 บาทเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ และคราวนี้วิธีการในการที่คุณจะเอาไปโปรโมทนะคะ เขาก็จะส่งรายละเอียด แล้วก็วิธีการสร้างลิงก์โปรโมทให้กับคุณทางอีเมลนะคะ หรือถ้าคุณไม่สะดวกคุณจะติดต่อผ่านช่องทางไหนก็สามารถติดต่อกับแอดมินได้ แล้วก็นำลิงก์ตัวนั้นนะคะไปแปะตาม channel โซเชียลมีเดียของคุณเอง ถ้ามีคนกดเข้ามาในลิงก์นั้นเพื่อสั่งซื้อสินค้า คุณก็จะได้รับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นไปนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการทำ Affiliate โปรแกรมของ Shopee เขานะคะ คือว่าง่ายๆเลยคือคุณแค่แชร์คุณก็ได้เงินนะคะ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของเขาเลยนะคะ ซึ่งเขาก็มี condition แค่คุณต้องมีฐานคนติดตามเนี่ยมากกว่า 10,000 นะคะ คุณก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโปรแกรม ส่วนในเคสที่เป็นพวก partner นะคะ เขาก็จะมีความแตกต่างนิดนึงก็คือว่าเขาจะมีในเรื่องของตัวออเดอร์ด้วยนะคะ มีในเรื่องของลิงก์นะคะที่พิเศษขึ้นมานะคะ แล้วก็มีในเรื่องที่เราต้องขายสินค้าบน Shopee หรือบนแพลตฟอร์มของเขาด้วยค่ะ อันนี้ก็จะมีเอกสารการสมัครที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าในส่วนของตัวที่เป็น Influencer โปรแกรมนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นค่ายของทาง Shopee ที่คุณนุนนี่หยิบมาให้ดูนะคะ คราวนี้เราไปดูตัวต่อไปกันบ้างนะคะ ก็คือตัวที่เป็น TikTok คราวนี้เรามาดู TikTok กันว่า TikTok สมัครยังไงนะคะ แน่นอนค่ะ TikTok ตอนนี้ก็สามารถที่จะหาเงินได้ด้วยโปรแกรมใกล้เคียงกันนะคะ เขาจะมีเวลาที่เรากดสมัครนะคะ เข้าไปในหน้าเมนูของ TikTok ให้เราสามารถกดสมัครลักษณะที่เป็น Affiliate โปรแกรมกับเขาได้นะคะ ก็คือพยายามใช้ตัว Business Account ก็จะดีนะคะ เพราะว่ามันเป็น ลักษณะที่เราจะต้องกรอกพวกเลขบัญชีธนาคารต่างๆของเราไว้เพื่อให้ทาง TikTok เนี่ยเขาโอนเงินค่าคอมมิชชั่นมาให้เรา เหมือนเราต้องเปิดเป็นบัญชีกับเขาไว้นะคะ แล้วก็วิธีการนะคะในการที่จะ manage ตัว account นะคะ ก็ให้เข้าไปเลือกตรง manage account นะคะ ตามที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ แล้วก็ให้เลือกตัว affiliate ที่เป็น TikTok นะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมีตัวเนื้อหาต่างๆ มาให้เราอ่านนะคะ แล้วเราก็เข้าไปในหน้าที่เป็นตัว TikTok ได้เลยนะคะ ที่เป็นร้านค้าต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็แนะนำให้เข้าผ่านตัวหน้าจอที่เป็นเบราว์เซอร์ที่มันเป็น PC ก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะเข้าได้ง่ายกว่า อันนี้ก็คือเวลาที่เราเข้าไปเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกสินค้าไหนในการที่เราจะไปรีวิวหรือเป็น Affiliate โปรแกรมกับเขานะคะ และเราก็เริ่มต้นในการที่จะเข้าไปเลือก Product มานะคะ โดยที่เข้าไป add Product ที่เราต้องการที่จะทำคอนเทนต์มาไว้ในหน้า playlist ของเราค่ะ ว่าเราอยากที่จะรีวิวตัวไหนบ้างนะคะ เราก็ไปเลือกมาไว้ใน shelf ของเรา หลังจากนั้นค่ะ พอเราเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีตัวสินค้าที่เขาจะบอกเราเลยว่าถ้าเราขายตัวนี้นะคะ ตามที่ขึ้นหน้าจอ ถ้าเราจะเลือกขายตัวนี้เขาจะให้ค่าคอมมิชชั่นเรากี่บาทนะคะ อย่างเช่นว่าสินค้าราคา 79 บาท เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 15 บาทแบบนี้นะคะ ก็จะมีอธิบายไว้ให้เราหมดเลยนะคะ แล้วก็คอมมิชชั่นก็จะเข้ามานะคะในตัวแอปพลิเคชัน ซึ่งเราสามารถเข้าไปโหลดตัว TikTok Shop นะคะ เป็นอีกหนึ่งแอปหนึ่งนะคะ ที่แยกออกจาก TikTok ธรรมดา เพื่อที่จะมาเล่นตัวโปรแกรมเหล่านี้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าไปทำคอนเทนต์ของเรานะคะ ในการรีวิวสินค้า ซึ่งเราอาจจะสั่งสินค้าเข้ามาก่อน แล้วเราก็รีวิว หลังจากนั้นเราปักลิงก์ที่เป็น TikTok Shop เอาไว้นะคะ เวลาลูกค้าดูคอนเทนต์ของเรานะคะ เขาก็คลิกเข้าไปสั่งซื้อนะคะ เราก็ต้องบอกเขานิดนึงว่าให้คลิกเข้าไปสั่งตรงลิงก์นี้นะ เมื่อเขาสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางร้านค้าก็จะเป็นคนโอนค่าคอมมิชชั่นมาให้เรานั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นของทางค่ายฝั่ง TikTok Shop นะคะ คราวนี้เดี๋ยวคุณนุ่นนี่มาให้ดูกันอีกนิดนึงของฝั่งที่เป็นการท่องเที่ยวนะคะ ก็คือ Agoda ค่ะ Agoda เขาทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเขานิดนึงค่ะก็ Agoda เขาก็มีโปรแกรมคล้ายกันนะคะ ให้เราเข้าไปเลือกในหน้าเว็บของเขานะคะ ที่เป็น partners นะคะ agoda.com ค่ะ ก็จะมีตัวเนื้อหาขึ้นมาให้เรานะคะทำการสมัคร partner เราก็สามารถที่จะสมัครกรอกข้อมูลต่างๆนะคะ กรอกเลขบัญชีต่างๆได้เลย โดยที่เราสามารถที่จะ get link ต่างๆนะคะ เอาไปไว้ตามโซเชียลที่เราต้องการเพื่อที่จะ get ค่านะคะ ซึ่ง step มันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันกับ Shopee แล้วก็ TikTok Shop เมื่อสักครู่ที่อธิบายไปนะคะ มันก็จะมีแพลตฟอร์ม dashboard แต่ว่าของฝั่งค่าย Agoda เนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นการกรอกข้อมูลต่างๆ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ เราอาจจะต้องเข้ามาใช้ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่โอเค เมื่อมีคนกดจองเข้ามานะคะ เรื่องของ Booking ห้องพักหรืออะไรที่เราเลือกตัวโปรแกรมนั้นนะคะ เขาก็จะมีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นมาให้เรานะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีในเรื่องของ before tax ด้วยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วก็ estimate commission ออกมาให้เราตามหน้าจอได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของฝั่ง Agoda ค่ะ คราวนี้ให้ตัวอย่างกันอีกอันนึงก่อนไปนะคะ อาจจะไม่ได้ยกตัวอย่างทั้งหมด เดี๋ยวคุณนุ่นนี่มาให้ตัวอย่างตัวไฮไลท์นะคะ ก็คือตัว Canva Affiliate นะคะ Canva เขาทำยังไงเราไปดูกันนะคะ ในฝั่งของ Canva นะคะเขาก็จะมีสำหรับดีไซเนอร์ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะในการที่จะช่วยเขาขายพวกสินค้าของเขานะคะที่เป็นพวกภาพหรือว่า template ต่างๆ กับฝั่งที่เป็นเหล่า Educator นะคะ Creator ก็สามารถที่จะเอาพวกงานดีไซน์นะคะไปขายในแพลตฟอร์มของ Canva ได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของฝั่ง Canva นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Affiliate โปรแกรมนะคะที่ร้อนแรงในปี 2023 ที่วันนี้คุณนุ่นนี่หยิบยกมาให้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ น่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ในการที่เราจะเริ่มหารายได้พิเศษนะคะ เป็นอาชีพที่ 2 ที่ 3 หรือจริงๆอาจจะเป็นอาชีพหลักที่ทำเงินได้มหาศาลก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ หวังว่าจะชอบในคอนเทนต์แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะคะ ว่าจะเอาเทรนด์อะไรนะคะที่น่าสนใจในปีนี้นะคะ มาเสนอเพื่อมาอัปเดตเทรนด์ให้กับเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ